ลองปลุกเขาดูว่าเขารู้สึกตัวไหมเขาเป็นไงบ้างลองคุยกับเขาดู
ใกล้พอหรือยัง
เราก็ขยับเขาหน่อยสิ
อี อย่าแหยงอะ
ดีแล้วอยากแหย่งไว้อะ
ทำไมอะ
อย่าไปติดงอมแงมเหมือนพวกหม่อมฉันเลย มันติดแล้วมันออกลำบาก ดูอย่างตะป๊อกสิทุกวันนี้ตาเหลือกไปแล้ว
ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวเหรอ
เอาเหรอ
อ่ะงั้น ต้องดูหน้าใช่ไหม
ดูดูดูนะครับ
โอ้คอไม่มีแล้วนะ
คนบ้าอะไรไม่มีคอฝ่าบาท
นอน นอนอย่างนี้ไง
อ๋อ คอคอ
ฮะ ทอดพระเนตร เห็น นางที่อยู่ตรงหน้า สุริยัง ราชา ตก ตะลึง ช่างงามนัก สวยแน่ ยกให้เป็นหนึ่ง อันความสวย สุดซึ้ง ตรึง หฤทัย
ไปยังอ่ะ ใคร เอาแล้ว อ้าว
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ดูใกล้ๆไม่เคยพบ ไม่เคยเห็น เช่นนวลน้อง หมายเป็นคู่อยู่ประคองจองดวง ใจ อยากจะจับ อยากจะจูบอยากรูปไร มาตรองตรึกนึกละอายใจ กังวล ตะป๊อกคุยกับผู้หญิงนี่แหละ
อ่ะ
อะไร
กลับยังเล่า
แป๊บหนึ่งเออ ใช้ประกรณ์เอยช้อนราง
เส้นยึดเส้นยึด
ของแม่นางนวลน้อง เข้าห้องตน แม่นามน หวังได้แน บ แอบอิง เพราะเป็นหญิง ที่รัก สมัครมัน
ให้พระองค์ท่าน
พานางเข้าไปในเมือง
พานางผู้หญิงคนนี้เข้าไปในเมืองหลวง จะได้พาไปรักษา